พี่น้องมื้อนี้ยายนวลพามาเบิง วิธีก่อนที่สิเอาข้าวขึ้นเล้าเนาะค่ะพี่น้องพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดมาค่ะ อันนี้ที่เห็นอยู่นี่คือมีคูน มียอแล้วก็เกล็ดลิ้นค่ะพี่น้องก่อนสิเอาข้าวขึ้นเล้า พ่อแม่เพิ่นสิให้พาเอาเกล็ดลิ้นเอาคูนเอายอค่ะ มาใส่ข้างเล้าค่ะพี่น้องเอาเหน็บใส่ข้างเล้าเลยค่ะก่อนที่เฮาสิเอาข้าวขึ้นเล้าขึ้นฉางเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะค่ะเบิ่งดูค่ะเฮ็ดจังซี่ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ประเพณีที่ดีงามพ่อแม่เฮาพาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ อันนี้ยายนวลสิเฮ็ดแบบนี้ทุกปีค่ะบ่ฮู้ว่า เฮ็ดเพื่อความหมายอิหยังแต่ว่า คูณก็ชื่อก็คูณแหละเนาะค่ะย่อก็ย่อค่ะเพราะฉะนั้นเกล็ดลิ้นน่าสิเหมือนกับว่าความมากมายบ่ค่ะความอิหยังก็บ่ฮู้ความหมายของมันแต่ว่าที่แน่ๆคือพ่อแม่พาเฮ็ดมาจั่งซี้นะคะพี่น้อง ยายนวลก็เลยต้องเฮ็ดนำค่ะอันนี้ประเพณีพ่อแม่พาเฮ็ดค่ะผู้เฒ่าผู้แก่พาเฮ็ดเนาะค่ะก็สิใส่ทั้งสองข้างคือกันค่ะพี่น้อง ก็สิใส่สองข้างจั่งซี้เลยจ้าคือกันเลยค่ะ นี่ล่ะจ้ะยายนวลก็สิใส่จั่งซี้ล่ะจ้าเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีค่ะพี่น้อง ความหมายก็น่าสิให้บ่อึดบ่อยากเนาะค่ะให้คูณให้ย่อให้ค้ำค้ำคูณคูณให้เขาไหลมาเทมาล่ะเบิ่งทรงความหมายคิดว่าความหมายน่าจะดีอยู่ค่ะพี่น้องเพราะว่า คูณย่อเนาะจ้าแล้วก็เกล็ดลินลักษณะดอกเขาก็สิเป็นจั่งซี้แหมค่ะพี่น้อง เหมือนกับความมากมายหลากหลายอีหยังนี่แหละความหมายน่าสิเป็นแบบนี้ล่ะแต่ว่ายายนวลสมัยแต่กี้ยายนวลบ่เคยถามพ่อถามแม่ว่าเป็นแบบใดแต่ว่าที่แน่ๆคิดว่าความหมายน่าจะดีค่ะพี่น้อง ก่อนที่สิเอาข้าวขึ้นเล้าก็สิเฮ็ดกันแบบนี้ทุกปีค่ะนี่ นี่หมุนยายนวลเฮ็ดทุกปีเลยค่ะบ่ลืมบ่เคยขาดจักเทื่อค่ะพ่อแม่พาเฮ็ดมาก็เฮ็ดไปค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ้านพี่น้องเฮ็ดคือบ้านยายนวลบ่ค่ะอันนี้ยายนวลเฮ็ดจั่งซี้ทุกปีเด้อค่ะเด้อพี่น้องลองเฮ็ดเบิ่งคือยายนวลก็ได้เด้อค่ะเด้อค่ะค่ะเที่ยสิ่งดีๆสิได้เข้ามาเนาะค่ะเนาะพี่น้องอันนี้ประเพณีที่ดีงามที่ยายนวลนำมาแบ่งปันเด้อค่ะพี่น้อง